ดอกไม้ดอกซากุระงามๆใช้เวลาบานเต็มที่แค่สองอาทิตย์ครับพี่น้อง ฝนตกลงมาก็สิร่วงโรยเบิดเปลี่ยนฤดูกาลใหม่แล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้มหาเชฟสิพาย่างเลาะไปชมบรรยากาศในสวนชมซากุระงามๆไปรับชมพร้อมกันครับพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างลัดเลาะไปนำนี่แหละครับ สวนสาธารณะ ไปฮอดหนองน้ำพูนระยะทางก็ไกลเติบอยู่ครับพี่น้องประมาณสองกิโลพู้นล่ะครับ ดอกทิวลิปอยู่หม้องนี้ก็บานพี่วี่พ้อว้อขึ้นอย่างงดงามครับพี่น้องช่วงฤดูกาลนะครับ ตรงหม้องนี้เพิ่นเอิ้นว่าทางรถไฟเก่าครับ ย่างไปสักพักก็พ้อหมู่เดียวกันแล้วครับพี่น้องเห็นมาครับ ถือไม้สาวยาวๆนั่นครับ ครีเอเตอร์ใหญ่เด่นครับ ยามว่างๆยามใดคนก็ย่างดีดีครับเพราะบรรยากาศมันดี วิวทิวทัศน์ก็งามครับเขาเจ้าก็เฮ็ดน้ำไหลออกมาจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง สวนสาธารณะอยู่เกาหลีทุกแห่งเขาเจ้าจัดแจงดีมากเลยครับบ่ว่าสิเป็นขยอกขยะเห็นแป๊บเดียวก็เห็นเขาเจ้าก็มาเก็บครับมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเก็บ ที่สำคัญหม้องใดเพิ่นห้ามอิหยังเพิ่นก็ติดป้ายกำกับไว้ดีแรงครับพี่น้อง บ่แม่นว่าแต่สวนนี่ครับทุกสวนครับแวดล้อมด้วยต้นซากุระครับประเทศเกาหลีไปหม้องใดก็เต็มอาญะจั่งซี้ล่ะครับ ตอนแรกผมว่าสินั่งรถไฟไปชมสวนใหญ่อยู่ยออีโดครับพี่น้อง ซึ่งเขาเจ้าจัดงานเทศกาลทุกปีครับ ไปคิดไปคิดมาก็เบิ่งแล้วโอ้อยู่บ้านเรามันก็มีใกล้ๆเองบ่ต้องไปฮอดพู้นดอกครับ แต่ที่สำคัญอยู่หม้องนี้ครับ มันมีทิวทัศน์ที่งดงาม ใกล้น้ำตก ใกล้คลองน้ำไหลสิได้เห็นนกเห็นปลาไปนำกัน ผมก็เลยเลือกพาพี่น้องมาย่างเลาะหม้องนี้ล่ะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแค่สองอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวมันหล่นลงมามันก็บ่งามหรอกครับต้นซากุระ แล้วตรงนี้คนก็บ่ได้ย่างหลายแออัดคักปานใดครับ คันไปพู้นนี่เว้ย ฮอดสิบ่มีหม้องย่างเบียดกันว่าซั้นครับ แต่มันก็งามคักอีหลีเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้วมันเรียงรายสวยงามครับ เต็มอาญะแล้วก็ต้นมันก็สิใหญ่พอสมควรครับอยู่ยออีโดครับ ไผสิมาเกาหลีมาเทศกาลช่วงซากุระบานก็มักไปอยู่ยออีโดเด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็มีพี่น้องทักถามเข้ามาว่าโอ้ช่วง ประเพณีสงกรานต์เนี่ยมหาเชฟบ่ไปเที่ยวไสบ่บ่กลับบ้านเราบ่ เอ่อบ่ได้ไปเที่ยวอยู่วัดไทยวัดวาอยู่ไทยบ่มีติว่าซั่นว่าครับ พี่น้องผมบอกเลยครับว่าช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์นี่ครับ เกาหลีใต้เขาเจ้าบ่ได้หยุดคือบ้านเราเด้ครับ มันบ่แม่นงานเทศกาลคือบ้านเราครับ เพราะว่า วันสำคัญต่างๆ มันอาอิงเอาตามประเทศเกาหลีครับพี่น้อง แล้วงานประเภทงานร้านอาหารนะครับมันเป็นงานบริการครับพี่น้อง แฮ่งช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้ยากสิได้หยุดนะครับพี่น้อง คันร้านใดเขาเจ้าจัดสรรดีมีพนักงานหลายมีพนักงานเพียงพอเพิ่นก็สิได้หยุดอยู่ดอกครับ มันก็แล้วแต่มันบ่คือกันเนาะครับแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนะครับพี่น้องเนาะอ้าวเว้าไปเรื่องพุ่นแล้ววกกลับขึ้นมาก็ยังมาเห็นครีเอเตอร์ใหญ่คือเก่าครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งกล้องเพิ่นนี่ล่ะครับพี่น้องไม้สาวยาวๆนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาเพิ่นเรียกว่าอินสตานะครับพี่น้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยผมอยากได้แต่โดนแล้วครับ คันคลิปนี้ดีมีคนกดไลค์หลายเกินพันครับพี่น้องผมสิได้ถอยมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับแต่ว่ากล้องนี่ของผมมันก็โอเคพอสมควรครับกันสั่นได้อยู่ครับ ก็ดีอยู่ครับแต่ว่าคันกล้องอินสตาเนี่ยผมคิดว่าสามร้อยหกสิบองศาเราสามารถเห็นได้ทุกมุมครับแค่ยกกล้องขึ้นซื่อๆครับพี่น้อง พี่น้องถ้ามาเบิ่งช็อตสำคัญชุดนี้เด้อครับเด้อ หม้องนี้นะครับน้ำธรรมชาติครับพี่น้องเบิ่งครับน้ำตื้นๆตื้นๆนะครับตามลำคลองน้ำตื้นแห้งครับ ปลาปูเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงไว้นกเป็ดบ่ได้เลี้ยงไว้ครับธรรมชาติยังสวยงามนี่พี่น้องเบิ่งมุมนี่ครับ เบิ่งโลดครับ ปลากำลังแหวกว่ายมาหากล้องครับพี่น้องชัดเจนอีหลีครับพี่น้องน้ำตื้นๆนี่ เอาคันแม่นบ้านเฮาคิดเบิ่งโลดครับพี่น้อง มันสิเหลือบ่ครับพี่น้องเบิ่งปลาแต่ละตัวติครับ พู้นครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องผมเอาจ้อง กล้องจุ่มเบิ่งให้เบิ่งเห็นๆชัดๆเต็มๆนะครับเนี่ยนั่นล่ะครับพี่น้องธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ในประเทศเกาหลีครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ทางย่างกับทางจักรยานเขาเจ้าแบ่งไว้ชัดเจนครับพี่น้องเห็นบ่ ปั่นจักรยานก็อยู่โซนหนึ่ง ไอ้ ทางย่างทางเดินนี่ก็อยู่ ข้างๆกันครับพี่น้องตามกฎตามระเบียบนี่ครับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับพี่น้อง ตามขอบทางแวดล้อมไปด้วยต้นซากุระครับ มันงามหม้องนี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์แรงนี่ล่ะครับผมก็มักหม้องนี้ล่ะครับ วันหยุดว่างๆก็ปั่นจักรยานเล่นแหน่ มาเบิ่งสวนชมวิวแหน่นะครับช่วงนี้มันก็งามพอสมควรครับซากุระเนาะ นี่ล่ะเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับพี่น้อง มันก็ ปีหนึ่งได้เห็นครั้งหนึ่ง บ่ได้เห็น อยู่ทั่วไปตลอดทั้งปีครับ ช่วงไหนฤดูใดมีอันใดผมก็สิมาบอกพี่บอกน้องมาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หม้องนี้ก็น้ำไหลดีดีครับพี่น้องนี่ล่ะครับ แล้วก็มีต้นซากุระอีกต้นหนึ่งครับ อยู่โดดโด่งโด่งบ่คือหมู่ครับพี่น้องแปลกตากว่าหมู่ แล้วก็แถมเป็นสีชมพูอยู่ข้างแม่น้ำครับพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ทำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องพุ่นละ สิพาขึ้นภูครับไปเบิ่งน้ำตกครับคลิปหน้าต่อจากคลิปนี้ครับ